สวัสดีครับวันนี้พบกับสรุปตลาดประจำวันที่ 18 นะครับวันอาทิตย์วันนี้เราก็มาพูดคุยกันช่วงประมาณตอนบ่าย 2นะครับของวันอาทิตย์เราวางแผนก่อนตลาดเปิดสัปดาห์หน้านะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าสัปดาห์ที่แล้วมีประเด็นสำคัญอะไรกันบ้างสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามตลาดเนาะ เดี๋ยวผมอนุญาตเปิด Economic Calendar มาให้ดูก่อนดีกว่าสัปดาห์ที่แล้วมีประกาศตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาที่ตลาดต่างมองกันเนาะก็ตัวเลขออกมาก็มากกว่าคาดนะครับก็ทำให้ตัวดอลลาร์เนี่ย ดีดขึ้นไปช่วงต้นสัปดาห์นะแต่ว่าตอนท้ายก็ไหลนะครับ ดีดขึ้นไปตอนสุดท้ายแล้วก็ไหลลงมาเนาะวันอังคาร นี้วันจันทร์วันอังคารดีดขึ้นไปนะครับแล้วก็แต่ว่าติดต้านนะครับ ติดแนวต้านตรงนี้นะครับ104ที่เราตี guideline ไว้ เส้นที่ผมตี guideline ไว้ในช่วงที่นิกเกิลนะครับก็มาเป็นแนวรับแนวต้านนะครับก็อยากจะให้ความสำคัญด้วยสำหรับคนที่ดูสรุปตลาดของผมเนาะว่าตีไว้ไม่ได้ตีมั่วนะฮะผมจะไกด์ไว้ให้อีกทีนึงนะครับ ทีนี้นะครับตัวเลขสำคัญอีกตัวเลขหนึ่งนะครับก็ Retail Sale ของอเมริกานะออกมาดันแย่นะครับแต่ว่าตอนปลายสัปดาห์เนี่ยก็มี PPI นะครับออกมาซึ่งตลาดเริ่ม ให้กระแสว่า PPI เนี่ย ปิดตลาดเนี่ยมันทำให้ตัวตลาดหุ้นมันไหลเลยนะครับเพราะเริ่มตลาดมันเริ่มพลิกไปพลิกมานะถ้าจะมองแล้วก็คือตอนนี้ เรายังโฟกัสอะไรไม่ได้ตลาดเล่นเป็นวัน by วันไปนะหมายความว่าเล่นเป็นวันๆไปสำหรับตัวเลขนะก็ ทำให้นะครับตัวดัชนีตลาดหุ้นเนี่ยตอนนี้ก็ติดต้านอยู่นะครับติดแนวต้านจะเห็นว่าเราตี guideline ไว้นะจะเห็นว่าตัว อันนี้ S&P 500 นะครับเราไกด์เรา mark up เราตีโซนเส้นน้ำเงินไว้เพื่อ mark up ราคากันนะครับโซนเส้นปะนี้คือเป็นแนวต้านที่เราทำไว้นะจะเห็นว่าต้านที่เราใกล้ไว้เนี่ย มันเอาไม่เอาอยู่นะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในประเด็นที่ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันออกมาเพิ่มขึ้นนะในวันนี้เป็นประเด็นสำคัญของสัปดาห์ที่แล้วที่ผมยกมาพูดคุยกันในวันนี้นะ ตัวเลขเงินเฟ้อในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเลขจ้างงานนะครับก็ยังดีอยู่นะครับรวมถึงก่อนหน้านี้นะครับตัวเลข non-farm ก็มีแนวโน้มมาดีฉะนั้นทำให้กระแสของการที่เราจะประเมิน ทิศทางของเฟดเนี่ยยากมากแล้วก็ สมาชิกเฟดเนี่ยต่างก็ก่อนหน้านี้ออกมาให้ความเห็นว่ายังกังวลเรื่องการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับฉะนั้น กระแสการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะออกมาอีกทีก็ช่วงกลางปีนี้เป็นต้นไปฉะนั้นตอนนี้ก็เล่นเป็นตัวเลข story ไปนะครับ ทีนี้ มีข่าวนิดนึงนะครับ ก็ Exxon Mobil นะครับก็ลุยตลาดลิเธียมแล้วนะครับ ก็แทนที่เขาจะ อยู่ในตลาดน้ำมันอย่างเดียวนะ ตอนนี้เขาก็มาเล่นตลาดโพลีเทนด้วยครับ ก็เพื่อป้องกันนะครับธุรกิจตัวเองนะฮะ โดยสรุปแล้วในช่วงนี้นะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเงินเฟ้อออกมามากกว่าคาดจ้างงานยังดีอยู่นะเฟดให้ความสำคัญเรื่องคงอัตราดอกเบี้ยในระดับที่สูง เพราะยังเงินเฟ้อยังไม่ลดนะครับ ตอนนี้นะครับ ตัวที่เราต้องดูคือตัวเลขเงินเฟ้อซึ่ง เงินเฟ้อเนี่ยมันจะสะท้อนกับราคาน้ำมันนะครับ จะเห็นว่า ราคาน้ำมันเนี่ยครับเปิดกราฟใหญ่ให้ดู ที่ผมบอกว่าผมใช้ราคาน้ำมันเป็น guideline เห็นไหมเทรนด์ราคามันเปลี่ยนเทรนด์แนวโน้มมันเปลี่ยน คุณจะดูเส้น moving average ตรงนี้ก็ได้ หรือคุณจะดู เส้น trend line ที่ผมตีไกลไว้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นโซนที่มันไม่หลุด สัปดาห์ก่อนเนี่ยเรามองว่ามันน่าจะขึ้นมา test ที่ 76 กับ 78 นะ 78 มัน test น่าจะไหวแล้ว สัปดาห์หน้ามีโอกาสที่จะขึ้นมา test ที่ 79 ถ้าผ่านได้นะครับ น่าจะไปที่ 81 นี่นะครับ เราตีโซนไว้ก่อนนะ 79 นี่คือถ้าผ่านได้นะครับ ถ้าผิดทางต้อง cut นะครับ แต่ถ้าไม่ผ่านตลาดก็จะ ตรงนี้จะเป็นจุด take profit นะครับนะเป็นจุดสำคัญของตลาดที่เทรดเดอร์ทั้งตลาดเห็นกันอยู่นะครับ ทีนี้จากประเด็นสัปดาห์ที่แล้วเนาะที่เมื่อกี้เราพูดคุยกัน เรื่องอื่นนะครับ สงครามตอนนี้มันเริ่มจะยืดแล้วนะครับ มันเหมือนกับ หนังวนเดิมนะครับ ตลาดคงเบื่อกันแล้วนะฮะจะเห็นว่า ประเด็นสงครามยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้เอฟเฟกกับราคาทองคำมากนักนะครับ ถ้าประเด็นตลาดเนี่ยน่าจะไปเอฟเฟกกับพวกเงินเฟ้อมากกว่าในระยะยาว เพราะว่าการขนส่งสินค้าอะไรต่างๆในพื้นที่เนี่ยมันน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ ฉะนั้นในยุโรปเนี่ยน่าจะประสบปัญหาในเรื่องเงินเฟ้อในระยะยาวด้วยนะ แต่เราก็จะเห็นว่าประเทศต่างๆในทางยุโรปเนี่ยเขาก็แก้ปัญหาบางทีก็มีการแอบลักลอบ ซื้อน้ำมันจากรัสเซียบ้างในมันจะมีข่าวออกมาอยู่ตลอดนะถ้าคุณคอยติดตามเนาะ อันนี้ผมสรุปมาให้แล้ว มันก็จะมีประเด็นนี้ทำให้เราไม่ได้มาโฟกัสหรือมองว่าไอ้สงครามมันจะเกิดรุนแรงมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้มันก็เหมือนกับอเมริกาอย่างก่อนหน้านี้ก็มีอเมริกากับอังกฤษใช่ไหม ก็รบกับ กลุ่ม ของเยเมนเนาะกลุ่มฮูตีนะครับก็ใช้โดรนรบกันตอนนี้คือสงครามทางการทหารเนี่ยน่าจะเริ่มจะเป็นสงครามทางเทคโนโลยีแล้วมากกว่า จะเห็นว่าจีนในขณะนี้ก็มีประสบปัญหาเรื่องอสังหา และเห็นว่าผมเห็นข่าวนะตอนนี้ณปัจจุบันนี้สื่อนะครับในโซเชียลอะไรต่างๆเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องประเด็นอสังหากันมากนะครับ เรื่องการปล่อยกู้นะครับ ซึ่งมันจะมีข่าวหนึ่งที่ผมสนใจอย่างคือประเทศจีนเข้ามาซื้ออสังหาในประเทศไทยเยอะมากก่อนหน้านี้นะแล้วต่อมาไม่นานที่ผ่านมาเนี่ยก็มีประเด็นว่าประเทศจีนน่ะ ต้องรีบนะครับนักลงทุนจีนต้องรีบปล่อยทรัพย์สินในมือเพื่อเอากระแสเงินสดกลับมา ซึ่งมันน่ากลัวอย่างนะที่ผมออกมาบอกไว้ก็คือ มันน่ากลัวที่ว่าเราไม่รู้ว่าคนที่เขามาสะสมอสังหาในไทยหรือทั่วโลกอะไรต่างๆเนี่ยเขามีกระแสเงินสดเนี่ยที่เป็นเงินเยนมากแค่ไหนถ้ามันไม่มีเงินเยนมันหมายความว่ามันมีกระแสมันอาจจะเกิดการทิ้งบอมของอสังหาได้นะครับในตลาดซึ่งมันน่ากลัวนะประเทศไหนโดนทิ้งบอมก็จุกเลยนะครับมันจะโดนเททิ้งเป็นระดับขั้นเลยนะครับทำให้ตัวภาคอสังหาราคามันไม่ฟื้นนะอย่างตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยเห็นข่าว เรื่องการทิ้งรถคันแรกนะครับเรื่องหนี้เสียนะครับแล้วก็เรื่องที่ธนาคารไม่ยอมปล่อยกู้นะครับก็ บ้านที่ราคาต่ำกว่า3ล้านก็เริ่มประสบปัญหาได้เช่นเดียวกันเราจะเห็นว่า เอ๊ะนี่เราคุยตลาดอะไรอยู่เนี่ยเราดูตลาดต่างประเทศนะแต่ว่ามัน sentiment ที่เกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยมันสะท้อนกับตลาดไทยด้วยนะฉะนั้นก็คนที่ลงทุนในตลาดไทยก็ต้องระวังไว้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าตลาดทั่วโลกมันเชื่อมโยงต่อกันเนาะนี่สิ่งที่ผมพูดไว้ในทุกๆ ครั้งทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสัปดาห์ที่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันบ้างตอนนี้นะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงตัวเลขเศรษฐกิจไปแล้วเนาะก็มีข่าวอยู่ข่าวหนึ่งที่ผมน่าสนใจนะว่าผู้ว่า BOJ นะก็มีความเห็นว่าอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบ 17 ปีนะครับ ก็อันนี้ก็ถ้าใครเทรดเยนนะครับก็โฟกัสด้วยเพราะตอนนี้ดอลลาร์อ่อนแล้วเยนก็ถ้าแข็งมันจะแข็งเยอะ มันจะกระชากเลยนะสำหรับข่าวนี้มันจะรับข่าวเนาะฉะนั้นเขาออกมาบอกก่อนแล้วแล้วก็โฟกัสไว้นิดนึงนะถ้าไอ้ช่วงที่ ประกาศนโยบายของ BOJ เนี่ยให้โฟกัสไว้ด้วยนะครับแล้วก็ประเทศอังกฤษนะครับเข้าสู่ภาวะถดถอยตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะครับก็ GDP หดตัวหรือ 0.3 นะครับหดตัว 2 ไตรมาสแล้วซึ่งประเทศอังกฤษเนี่ย มันมีปัญหามาก่อนนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับเราจะเห็นว่าเรื่องตอนที่รบกันแล้วเขา sanction ตัวรัสเซียอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เริ่มมีปัญหากันมาเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ปิดตลาดนะครับ เดี๋ยวเราสรุปภาพรวมตลาดเมื่อกี้กันแล้วทีนี้เราดูปิดตลาดนะครับวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ราคาพันธบัตรนะครับเนี่ยมีแรงขายเห็นไหมครับทีนี้เดี๋ยวผมเปิดเทียกราฟเทียชุดให้ดูนะครับอันนี้เป็นชุดกราฟอันนี้เป็นช่วงประมาณวันอังคารที่ประกาศตัวเลขเงินเฟ้อใช่ไหมแล้วก็แท่งนี้นะครับ ประกาศเงินเฟ้อแล้วตัว นะ ไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่าน่าจะเห็นกันเนาะ พอมันประกาศเงินเฟ้อเนี่ยตัวราคาพันธบัตรมันไหลลงมาเลยเพราะว่าตลาดเริ่มมองว่าเฟดน่าจะยังไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยครับฉะนั้นแรงซื้อพันธบัตรมันไม่มีนะครับ bond yield ปรับตัวขึ้นนะตอนนี้ทีนี้ราคาของ พันธบัตรเนี่ยมันทำเป็น ตรง channel line นะครับทีนี้ราคามันหลุด channel มานั้นเทรนด์ของแนวโน้มราคามันเปลี่ยนนะครับนี่ราคามันขึ้นมา test และแนวขึ้นมา test แนวต้านเก่า แนวรับที่เปลี่ยนเป็นแนวต้านตอนนี้ละ test แล้วก็ราคาย่อดังนั้นวันศุกร์นะครับราคามันก็เปิดลงมาแต่ว่าท้ายตลาดมันมีแรงซื้อนะครับราคาดันขึ้นเนื่องจาก ตรงเนี้ยเมื่อกี้ผม test เปิดเช็คดูเห็นไหมเวลาเรา mark up ตลาดนะครับ อยากจะให้จุดที่สำคัญที่เรา mark up ไว้เนี่ยครับเวลาเรา guideline เป็นโซนสีน้ำเงินน้ำเงินไว้อะมันเป็นโซนสำคัญใช่ไหมเห็นไหมครับ ตรงเนี้ยราคามันเปิดไป exhaust gap แล้วลากขึ้นมายาว ฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่มีนัยสำคัญ เมื่อราคามันลงมา test ส่วนใหญ่ตรงเนี้ยโซนตรงเนี้ยมันจะเป็นโซนที่แข็งแกร่งนะครับ ฉะนั้นเมื่อราคามันจะลงมา test เนี่ยตรงเนี้ยมันจะแข็งนะครับท่องมันเป็นเทคนิคนะครับ technical trade ฉะนั้นจะเห็นว่าตัวนี้มันเปิดเป็น exhaust gap ฉะนั้นตรงเนี้ยเทรดเดอร์ทั้งตลาดรู้ว่าตรงนี้จะมีคนปิดราคา ฉะนั้นตรงเนี้ย ราคามันเลยดีดขึ้นมา แต่นั้นในทางกลับกันถ้าสัปดาห์หน้าตรงนี้มันไหล มันน่าจะไหลไหลลงไปยาวได้เช่นเดียวกัน น่าจะไปแรงขายได้นะครับ ต้องระวังไว้ด้วยสัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์หน้ามีตัวเลขสำคัญก็คือมีประกาศ FOMC วันอังคารเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีตอนหลัง ทีนี้เมื่อกี้นี่เราพูดถึงราคาทำพันธบัตรแล้วนะ เห็นว่าพันธบัตรเนี่ยมันไหลลงแต่ว่ามันมีแรงซื้อกลับเข้ามาใช่ไหมในทางกลับกันนะครับ ตัวดอลลาร์ผมเปิดดอลลาร์ดอลลาร์นะครับ ช่วงวันอังคารที่ประกาศตัวเลข CPI เนี่ยก็ดีดขึ้นนะ แต่ว่า สุดท้ายไม่ผ่านนะครับเห็นไหม ผมตีกันเนี่ยเห็นไหมครับโซนนี้แข็งนะ ขึ้นมาไม่ผ่าน ถ้าผ่านนี่ขึ้นไป test ได้ถึง 105 เลยนะครับ dollar index แต่พอมันไม่ผ่านเนี่ยราคามันก็ไหล ทีนี้ technical trade เนี่ยตอนนี้ราคามันเริ่มเปลี่ยน slope แล้วนะฮะ ยังไม่ได้ปรับเนาะเดี๋ยวปรับนิดนึง จะได้ไหมเอ่ย เนี่ยครับ slope ของราคามันเริ่มเปลี่ยนนะครับตีอีกเส้นหนึ่งให้ดูดีกว่า เนี่ยครับ ผมจะรีบพูดนิดนึงนะกลัวว่าวันนี้มันจะยาวเกินนะครับ เห็นไหมครับ slope ราคามันเริ่มเปลี่ยนนะครับ slope มันเริ่มเลี้ยงไหลนั้น ตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นจุดกลับตัวไกลๆฉะนั้นถ้าราคามันไหลมาแล้วมาเจอตรงนี้จุดมันตรงนี้มันเป็นจุด golden cross ของเส้น moving average อันนี้ผมใช้เส้น moving average เส้นปะเนี่ยเป็น 20 ตรงนี้เป็น Bollinger Band 90 ฉะนั้น 20 90 ตัดกันถ้ามันตัดขึ้นได้ นะครับ ตรงนี้ต้องกระชากขึ้นมา ตรงนี้จะเส้นจะตัดขึ้น ฉะนั้นจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นต่อแต่ถ้า ตรงนี้ราคามันหลุดแล้วมา test ตรงนี้นะ แล้วมันสัปดาห์หน้ามันไหลไปเรื่อยๆนะเส้นมันก็จะตีลง แล้วเรารอดูก่อนว่าช่วงวันอังคารสัปดาห์หน้า FOMC ตลาดจะว่ายังไงต่อ หรือว่ามีประเด็นอะไรอื่นในทางกลับกันนะครับ ราคาทองคำกับราคาดอลลาร์นะครับ ทองคำกับดอลลาร์ตอนนี้ทำ correlation กับ 100%อยู่ เห็นไหมครับว่า อันนี้เป็นจุดเกิดจุดกลับตัวราคาไหลเกิดจุดกลับตัวนะครับ ราคาทองคำ นะครับ สัปดาห์ก่อนวิ่งในกรอบสามเหลี่ยมนี้นะครับ ทีนี้ราคามันหลุดกรอบสามเหลี่ยมลงมา แต่ว่าติด แนวรับแถวช่วงโซนประมาณ 1985 นะแล้วก็ ปรับตัวขึ้นไป test นะครับ ซึ่งสัปดาห์หน้าเรารอดูก่อนว่ามันมีประเด็นเชิงบวกอะไรกับราคาทองคำหรือเปล่า หรือว่ายังไงว่ามีอะไรเชิงลบกับตัวดอลลาร์นะครับ ถ้ามีนะครับแล้วก็จะทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาได้เช่นเดียวกันลองดูครับประเด็นเชิงลบกับดอลลาร์มีอะไร ส่วนราคาน้ำมันนะครับใน technical trade ผมมองในช่วงนี้ผมมองราคาน้ำมันเป็น technical trade มากกว่า เพราะว่าภาพยาวเราจะเห็นแล้วว่าเงินเฟ้อมันน่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นทั่วโลกนั้นราคาน้ำมันเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ ทีนี้ดอนตัวสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ปิดตลาด ช่วงวันศุกร์เนี่ยมันมีกระแสว่าตัวเลข PPI นะครับเปิดให้ดูด้วย ตัวเลข PPI นะปรับตัวเพิ่มขึ้น peak มากนะครับ จากติดลบมาเป็นบวกเลยนะก็ดัชนี โรงงานเนาะ Price Product Index นะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ก็มีกระแสเรื่องเงินเฟ้อนั่นแหละครับ ของจะแพงสินค้าแพงขึ้นอะไรประมาณนี้ ซึ่งถามว่าถ้าเราจะประเมินเนี่ยว่าสินค้ามันจะราคาแพงหรือเปล่า เราดูจากในทะเลแดงก็ได้นะครับ ในช่วงทวีปยุโรปเนี่ย การขนส่งสินค้ามันขนส่งลำบากนะครับฉะนั้นตัวน้ำมันราคามันเลยปรับเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ในระยะยาวเนี่ยเราต้องดูต่อไปว่าตัวราคาน้ำมันยังเป็นแนวโน้มนี้หรือเปล่า ตอนนี้โอเปกเงียบมากนะครับ บอกเลยว่าโอเปกเป็นตัวกดดันราคาน้ำมันนะ ตอนนี้ทางโอเปกเงียบมากนะครับ นี้เมื่อกี้เราพูดถึงสัปดาห์ที่แล้วไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาว่าดูว่าสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยครับว่าตัวเลขมันจะเป็นยังไงต่อ สัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยครับ สัปดาห์ที่ถึงมีตัวเลขอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีวันอังคารเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตอ้าวไม่ใช่วันอังคารเนาะวันพฤหัสนะครับ คืนวันพุธมีประชุม FOMC นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ น่าจะได้ ดอลลาร์ ฉะนั้นวันจันทร์ตัวเลขแทบจะไม่มีเลยนะครับ ผมเปิดเป็นตัวเลขกล่องแดงอย่างเดียวนะ วันจันทร์ตัวเลขกับวันจันทร์วันศุกร์เนี่ยสัปดาห์นี้ที่จะถึงเนี่ยนะครับ ตัวเลขแทบจะไม่มีเลยนะแต่วันจันทร์ถือว่าผมมองว่าให้มันเป็นมอนิเตอร์ไปนะครับหรือว่าพักผ่อน ฉะนั้นวันจันทร์เทรด technical trade อย่างเดียวได้นะครับ scalping อะไรก็ได้ เพราะราคามาติดรับติดต้านกันหมดเลย ลองเล่นแนวรับแนวต้านใกล้ๆกัน อันนี้ผมเปิดกราฟ day ให้ดูนะ ถ้าจะสเกลนะครับ เป็นกราฟสมมติว่าดอลลาร์เนี้ยตรงนี้เห็นไหมครับ4 ชั่วโมงมันติดนะครับ ติดแล้วย่อฉะนั้นตรงนี้ถ้ามี pattern จุดกลับตัวค่อยเทรดนะครับ แต่ถ้าเปิดมายังไม่มี pattern จุดกลับตัวก็อย่าเพิ่งระวัง ใช้แนวรับแนวต้านที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้ 104 แถวนี้โซนตรงนี้104 เนี่ยเป็นจุด stop loss อะไรก็ได้แถวนี้ครับเอาไว้หลบ stop hunt อะไรต่างๆ ทองคำก็เช่นเดียวกันนะครับ ทองคำตอนนี้ก็ขึ้นมามีโอกาสปรับขึ้นมา test ที่ 2020 ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่รับแนวต้านตรงนี้จะเป็นกรอบเทรด swing trade ในกรอบนี้ง่ายสุดแล้วนะครับ รอว่ามันจะ break out ไหมนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงวันจันทร์อังคารแหละ น่าจะวิ่งในกรอบก่อนนะครับ หรือว่าตลาดจะเล่น breakout ก็ระวังไว้ด้วยนะครับ ทีนี้วันพุธนะครับ คืนวันพุธนะครับ น่าจะเป็นประชุม FOMC เนาะที่ผมเปิดให้ดู ทีนี้ ที่เราพูดถึงตัวราคาน้ำมันเนี่ยผมจะพบอย่างนึงคือตอนนี้ soft commodity นะ เนี่ยเปิด ในเว็บ Finviz เนาะเนี่ยราคา soft commodity ต่างๆ มันปรับตัวขึ้น peak นะครับ ซึ่งมันสะท้อนกับราคาตัวราคาน้ำมันด้วย ผมจะสัปดาห์หน้าผมนั่งสังเกตอันนี้มาทั้งสัปดาห์นะ จะเห็นว่าตัว soft commodity เนี่ยตรงนี้ฝั่งนี้เขียวตลอดเลยนะครับ มันจะไล่ราคาขึ้นมาเรื่อยๆเดี๋ยวเปิดให้ดู เดี๋ยวเปิดสอบ commodity เนี่ยครับราคามาเริ่มไหลเริ่มปรับตัวขึ้นมานะครับทั้ง copper มีโอ๊ต ข้าวสาลีปรับตัวลงแล้วนะครับเนี่ยครับ cotton อะไรต่างๆ orange ปรับตัวขึ้นนะครับ เริ่มมีแนวโน้มที่จะไหลขึ้นตลอดเลยนะครับก็ดูไว้เป็นคร่าวๆประกอบกันด้วยนะเพราะว่าเราจะเห็นว่าความสัมพันธ์ของราคาตรงนี้มันเกี่ยวเนื่องกันนะมันเป็นโอกาสให้พวกคุณได้นะครับจะเห็นว่าสัปดาห์ก่อนเนี่ยเราเห็นว่าตัว ตลาดหุ้นนะครับดัชนีตลาดหุ้นเริ่มเสียทรงแล้วนะครับราคาตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูตรงใน part เทคนิคอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ในสัปดาห์นี้ครับเราโฟกัสนะครับโฟกัสช่วงตี 2ของวันพุธนะครับที่จะข้ามไปวันพฤหัสมีประชุม FOMC อันนี้สำคัญนะถ้าเป็นเทรดเดอร์น่าจะต้องดูเพราะว่ามันจะเป็นตัวกำหนดทิศทางของ product ทั้งหมดนี้นะครับว่า ตลาดเฟดว่าเฟดเนี่ยจะเอายังไงกับ ปีนี้นะ ซึ่งไอ Fed speaker เนี่ยมีความสำคัญกับความเคลื่อนไหวของตลาดนะเราอย่าไปวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นเองนะเราตลาดอะเทรดตามความเห็นของเฟดนะเขาเดาความเห็นของเฟดกันอยู่ฉะนั้น ก็ ให้ระวังความคิดเห็นของเราด้วยทีนี้ ตัวเลขสำคัญในสัปดาห์นี้มี CPI นะครับของแคนาดานะครับก็คิดว่าน่าจะสะท้อนออกมานะครับถ้าสมมติว่าใครที่เทรด cross rate หรือว่าใครเทรด cross rate ต้องดูนะแต่สำหรับตัวที่ผมวิเคราะห์เนี่ยผมไม่ได้ไปเจาะลึกตัว major rate อื่นนะผมวิเคราะห์เป็นตัว core หลักคือดอลลาร์ทองคำน้ำมันแล้วก็พันธบัตรแล้วก็ดัชนีเท่านั้นเป็นครอบคลุมนะครับเราเอาดอลลาร์มาค่อยมาดูเป็น main ดีกว่านะ ทีนี้ ช่วงวันพฤหัสนะครับเราจะมีตัวเลข PMI ของ ยูโรโซนนะครับแล้วก็เยอรมัน ตอนนี้ ช่วง 4:30 ใช่ไหมมันมี ของอังกฤษนะครับ ทีนี้ ตอนนี้ถ้าเราจะดูของภาคของยูโรช่วงบ่าย 3เราดูของเยอรมันได้นะครับตัวเลข2ตัวนี้ถ้ามัน peak ขึ้นมามากก็จะส่งผล ให้ตัวเลขเงินเฟ้อมันเพิ่มขึ้นด้วยนะดัชนี PMI นะครับ ก็ ตอนนี้มันมีข่าวอยู่ข่าวนึงคือทางยูโรโซนเนี่ยเขามีข่าวเมื่อปลายปีที่แล้วว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย จะลดอัตราดอกเบี้ยนะครับในช่วงกลางปีนี้นะครับงั้นเราตามกระแสนี้ไว้ด้วยเนาะสัปดาห์นี้นะครับตัวเลขมีแค่อังคารพฤหัส อังคารพุธพฤหัสแค่นั้นเองนะนอกนั้นตัวเลขก็ยังไม่มีอะไรเนาะ เดี๋ยวเรามาดู กราฟกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปที่เมื่อกี้นะครับผมพูดภาพรวมของกราฟไปแล้วนะว่าสัปดาห์นี้มันมีสัปดาห์ที่ผ่านมามันมีส่งประเด็นอะไรกันบ้างนะท่านสมมุติว่าณเวลานี้เนี่ยเรามาดูก่อนว่า วันคืนวันพุธอะเฟดให้ความเห็นยังไง ถ้าเฟดให้ความเห็นเป็นประเด็นเชิงบวกกับดอลลาร์หรือเป็นความกังวลกับตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ ตัว dollar index มีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อ ซึ่งจะกดราคาทองให้ไหลลง ซึ่งตอนนี้แนวโน้มราคาทองมันไหลลงแล้วนะ ผมเปิดอันนี้ดูเดี๋ยวนะครับ แนวโน้มราคาทองตอนนี้ที่ผมเปิดกราฟเปล่าให้ดูนะเมื่อกี้อาจจะลบไปหน่อยเห็นไหมครับแนวโน้มราคาทองถ้าคนที่ดูกราฟเป็นจะเห็นว่ามันเริ่มจาก ทำทรง head and shoulder ไกลๆแล้วมันเริ่มจะไหลแล้วเห็นปะตรงนี้เป็นหัวตรงนี้เป็นไหล่แล้วกับคนที่เทรดตรงนี้มันติด neckline อย่างนี้อยู่อีกย่อถ้าไหลลงลงยาวนะครับสำหรับราคาทองคำปิดไปนิดนึงก่อน ทีนี้เรามาดูตัวพันธบัตรนะครับ พันธบัตรตอนนี้เล่น story ตามตลาดเลยนะพันธบัตรตอนนี้ก่อนหน้านี้ เกิดแรงขายที่เมื่อกี้ผมบอกไปนี้ท้ายตลาดมันมีแรงซื้อกลับมา แต่ว่าแรง สัปดาห์หน้าวันจันทร์ถ้า มันไม่สามารถ ทำขึ้นไปยืนเหนืออันนี้ได้นะครับ แล้วไหลลงมาเนี่ยก็จะเป็น positive กับตัวดอลลาร์ตอนนี้ correlation ทำงาน 100%นะครับ ตอนนี้ product มันไม่ฉีกกันมาก จะเห็นมันเป็นอย่างนี้เนาะ ทีนี้ราคาพันธบัตรมีแนวโน้มปรับตัวลงนะครับ ภาพใหญ่มันเปลี่ยนเทรนแล้ว ตัวดอลลาร์ก็เช่นเดียวกันมาจ่อแนว ทำเทคนิคนะครับ มาจ่อ แนว เลยแนวรับสำคัญเราเห็นว่าตัวดอลลาร์เนี่ย เราเปิดมาเนี่ยกราฟ week มันพักเป็นแนวพักตัวแล้วแต่ว่ากราฟ day ตอนนี้นะครับ ดูก่อนว่า มันจะทำทรงกลับตัวหรือเปล่า ต้องไม่ควรหลุด 104 นะครับ ถ้าหลุดเนี่ยก็ทรงมันจะเสียนะครับ ทีนี้ ตัว dollar index เนี่ย ตรงช่วงโซน 104 แถวๆนี้ มันเป็นแนวรับนะครับ ทำแนวรับสำคัญนะครับ ไม่ควรหลุดซึ่ง correlation ของ dollar index กับราคาทองคำมันทำกันเป๊ะเลยนะครับ ราคาทองคำมาจ่อแนวต้าน dollar index มาจ่อแนวรับ ฉะนั้นเปิดมาวันจันทร์สัปดาห์หน้า เราจะเห็นแนวรับแนวต้านสำคัญตรงนี้ว่าตลาดจะเล่นยังไงรอก่อนลองถ้าผมโดยความเห็นรอ confirm แท่งนี้แท่งนี้แท่งวันจันทร์ก่อนว่าเขาเล่นยังไงก่อนว่า ถ้าราคามันไม่เอาลงไปตามก่อนเนี้ย ตรงเนี้ยจุดเนี้ยเราเปิด buy ได้เล่นหน้า buy ของ dollar index หรือว่าเล่นหน้า sell ของตัว ทองคำได้เช่นเดียวกันเนาะ กระแสตลาดนะครับ ทีนี้เรามาดูตลาดหุ้นนะครับ ดาวโจนส์นะครับ ที่เรามองกันไว้นะ คิดว่าน่าจะขึ้นมา test ที่39 39,000ได้39,300ได้โซนนี้นะ แต่ว่าราคามันยังไม่ลงไม่ถึงนะ แต่ถามว่า slope ของราคาเห็นไหมครับว่ามันเปลี่ยนแล้ว ผมขยับ slope ให้ดูเห็นไหม อ่ะนี่คือ slope แรกนะครับ ตอนนี้ราคามันเป็น slope 2ทีนี้ slope 3มันเริ่มไปทางนี้ต่อแล้ว มันอาจจะปรับตัวขึ้นมา test ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยย่อลงนะครับ เดี๋ยวผมตีไกลไว้ดีกว่านะครับปกติเราจะตีไกลไว้นะครับ เนี่ยเรามองโซนนี้เป็นโซนที่ดัก sell จะเห็นว่าราคานะครับ ภาพรวมของตัวราคาตัวดัชนีเนี่ยมันทำ divergence นะเห็นไหมครับว่าราคามันทำ high แต่ว่า ตัว indicator ไม่ทำ high ตามนะครับ ตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้อาจจะมีแรงขายได้เช่นกัน ถ้ามองในด้านเทคนิคนะ ส่วนนะครับ S&P 500อันนี้เรามองทางด้าน pure เทคนิคหนึ่งเนาะ S&P 500 ที่เราตีเส้นประไว้ตรงนี้ เนี้ยครับเราตี trend line ไว้ราคามันมาติดนะครับสำหรับคนที่เทรดกับเทคนิคนะ ตี guideline ไว้ สามารถดู ตัวเลขใน 5070 นะครับ เป็นโซนที่ buy short sell ได้ แต่ว่าราคาผมคิดว่าน่าจะแกว่งมาถึงโซนแถวๆนี้นะ ตีเผื่อไว้ด้วยนะ 501 5070 15 5120 นะครับ โซนนี้นะครับ เป็นโซน sell นะครับ ราคาขึ้นมา peak ถึงแถวๆนี้นะครับ น่าจะมีแรงขายเพิ่มขึ้น นะครับ ทีนี้ในทางกลับกัน NASDAQ นะครับ ที่เราตีไกลไว้น้ำเงินนะครับ ถ้าคนที่ดูนะ ลองดูนะครับโซนน้ำเงินเห็นไหมมันมีแรงขายแล้ว ตอนนี้ NASDAQ มันขึ้นมาก่อนและนำเลยนะครับ ก็สัปดาห์ที่แล้วได้ยินข่าวว่ามันมี พวก หุ้นที่กับเทคโนโลยีนี่ก็ผลประกอบการไม่ดีนะ ก็มีแรงขายออกมาเลยครับ ช่วงกลางสัปดาห์เนาะ นี้แนวโน้มนะครับ ตอนนี้ ภาพใหญ่ ของดัชนีนะยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ ครับรอให้หลุดเส้นแนวโน้มนะครับ อันนี้เส้น moving average ที่ผมตีไว้ให้ ตีไว้ดูนะ ลองสังเกตดูนะครับ ตอนนี้ราคาของตัว NASDAQ เนี่ยมันอยู่กลางเทรนนะ ยังไม่น่าทำอะไร ต้องรอให้มัน peak แบบโซนนี้ก่อนหรือว่าราคาลงมาย่อแถวเส้นข้างล่างก่อนนะครับ รอนะครับ ต้องรออย่างเดียวนะครับ จุดเข้ายังไม่น่าสนใจมากนะครับ ก็คิดว่าวันจันทร์นะ ให้รอดูตลาดเฉลยก่อนว่าเขามองหน้าเทรดยังไง เพราะว่าทุกอย่างมันเฉลยหมดแล้วนะว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาก็ออกมาดีนะ แต่เรายังไม่รู้ว่า เราจะต้อง มีเขาเรียกมีสถานการณ์อะไรขึ้นมาเปลี่ยน หรือว่าสถานการณ์อะไรมาเบี่ยงเบนความสนใจของตลาดอีกหรือเปล่านะ หรือว่า สมาชิกเฟดจะออกมาพูดอะไร หรือว่า ทางไบเดนกับตัวทางอิสราเอลเนี่ยก็จะมีประเด็นอะไรกันนะครับ เรายังไม่รู้ว่ามันมีประเด็นอะไรที่จะ drive ความสนใจตลาดได้มากกว่านี้ เพราะตอนนี้เรารู้แล้วว่าตัวเลขเงินเฟ้อมันยังปรับตัว มันยังไม่ปรับตัวลงอยู่นะ ฉะนั้นช่วงนี้การปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่เราคาดหวังกันเนี่ยมันก็ยังไม่มีนะครับ ก็ยังดูอะไรไม่ได้ ดูตามแนวโน้มที่ผมตีให้นะครับ ในนี้มากกว่าเป็นหลัก แล้วก็วางกรอบไกลๆจะเห็นแล้วว่า จุดแนวรับแนวต้านนะครับ ที่มันทิ้งไว้ในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันชัดเจนมากนะครับ ก็เอาจุดนั้นเนี่ยครับจุดแนวรับแนวต้านเห็นไหมทรงมาติดแนวรับมาติดแนวต้านราคาทองคำนะครับมาเป็น จุด ประเมินความเสี่ยงต่างๆได้นะครับ สำหรับการสรุปตลาดในสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็สัปดาห์หน้าก็ จบลงแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ผมสวัสดีครับ